สวัสดีค่ะ วันนี้แคทจะพาไปเที่ยวการไฟฟ้านะคะ เราก็เลยนี่ ตัวนี้วันนี้มากับน้องจอย น้องจอย say hi say hello เลยจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องจอยน้องจอยเป็นคนขับรถนะคะ แต่น้องจอยสวัสดีสวยงามเลย แต่พี่แคทสวัสดีไม่ได้นะคะ เพราะว่าอีกมือนึงถ่ายทำนี่ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะน้องจอย
เป็นตัวไฮบริดค่ะ
สวยมากดู
รุ่น VS HEV นะคะ
นี่ไงค่ะ ตัวนี้เป็นที่นิยมมากเลยนะ แบบว่าเฮ้ย จะเอาไฟฟ้าก็ก้ำกึ่งเนาะกลัวโน่นนี่นั่น
ใช่ค่ะ
เลยเอาตัวนี้ประหยัดสุด
ไฮบริด
25 กิโลต่อลิตรนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เลยนะคะ แล้ว
แรงบิดก็ดีค่ะ
ใช่ แล้วดูหน้าจอเขานะ ดูหน้าจอเขานะ ใหญ่ เห็นฟังก์ชันชัดเจนทั้งตรงหน้า control ดิจิตอลตรงนี้ แล้วก็ตรงในเรื่องของการปรับตรงนี้ด้วย มี navigator นำทางด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของเสียง
ดีไซน์เหมือนขับรถในห้องนักบิน
ใช่ แล้วฟังเสียงเพลงนี่เนาะโอ้โหก็หึ่มค่ะ
ใช่
แล้วก็ทรงรถเขานี่เป็นลักษณะ SUV สวยงามมากใช่ค่ะ
มีจูสบอก SUV เป็นรถครอบครัว ราคาไม่แรงนะคะ
ใหญ่ๆกว้างๆ นี่เราไปออกบูธกันนะ คนนี่เต็มเลยเนาะ
ใช่
ได้ถึง 1,464 อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
กิโล
ความจุใช่ค่ะความจุของรถนะคะ
จุใช่ค่ะ
จุมากค่ะเพราะ
ห้องโดยสารกว้างค่ะนั่งสบาย
ใช่นั่งสบายแล้วดู
ราคาไม่แรงด้วยนะคะ
แล้วที่สำคัญนี่ข้างบนมีสลูปเปิดรับอากาศรับความสว่างนี่ข้างบนนี่ดีมากเลยนะคะ เป็นม่านสองชั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ เปิดให้ดูแง้ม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 นี่เห็นพระอาทิตย์เลยนะคะ <laughs> แต่โล่งมากเลยนะ พอเราเปิดสลูปออกไปเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ ราคาเต็มบาน
ใช่ เรามีความรู้สึกว่ามันสว่างมันโล่งเหมือนกับว่าเปิดโลกทัศน์แล้วก็นั่งก็ไม่อึดอัดดูเหมือนไม่อึดอัดนะคะ
ใช่ค่ะ
นั่นล่ะ ราคาเป็นไง
เหมาะกับรถครอบครัวค่ะ มีเด็กๆไปด้วยไปเที่ยว
ใช่ค่ะไปเที่ยว แล้วก็ประหยัดเนาะไปตลาดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช้คันนี้เลยนะคะ มันปรับเป็นไฟฟ้าปรับเป็นน้ำมันได้เองเลยนี่ในโหมดของการขับขี่ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถเลือกได้4โหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูด้านนอกนะคะ ด้านมาดูส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าสวยๆมีขีดสีฟ้าแบบนี้นะคะสวยงามมาก ไฟก็เป็นไฟ daytime นะคะ ไฟกลางวันแล้วก็ไฟสว่างนะคะ สวยงามมากเลยคันนี้นะคะ ดูรอบคันดำด้านแล้วก็มี wrap เป็นสีดำด้วยนะคะ ขาวดำนี่สวยงามมากเลยนะคะ มีสัญลักษณ์ของ Dynamic นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของรุ่น VS Hybrid นะคะ เป็น G ฝาเปิดเขาก็จะเปิดแบบนี้นะคะ นี่เปิดมานี่เราขนของมากว้างขวางมากเลยค่ะอีกก่อนนะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนมีที่ ด้านข้างนะคะ นี่สวยงามมากดูหลังคาดูหลังคานะคะ มีดาวหลังคาด้วยนะคะค่ะย่อมเยาวมากนะคะ เรามีส่วนลดให้ด้วยนะคะ ในราคาของเขาก็คือ 919,000 นะคะ เรามีส่วนลดให้ ด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจนะเป็นแสนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ รีบเข้ามาค่ะ MG สุพรรณบุรีค่ะ ติดต่อคิดแคทนะคะ 0617129988 ที่นี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวไปชมกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ